ผมก็แค่ไม่คิดว่ามันจะเป็นพี่อลันในตอนแรก มันไม่น่าจะเป็นพี่อลันได้เลยด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าผมกับพี่อลันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแบบสักหนึ่งอย่างยกเว้นคำว่าแรปเหมือนกันแค่นั้นครับ
Can I be your boyfriend ไม่รู้จะหาถึงแท้เดี๋ยวคนที่ hot is no cap
When life goes dark มองไปบนฟ้า Down my heart ไม่อยากให้เธอลารักมันแพร่พราวมันกระดวงดาวที่ไม่ชั่วคราว
ทำไมถึงเป็นคู่นี้ พี่มองอลันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ยังมองอลันเป็น vocal มากๆ แล้วเรายังเชื่อแบบนั้นอยู่เสมอ
ก็มีหลายคนที่บอกผมอย่างนี้ทำไมอลันไม่เลือก vocal แบบอลันเสียงดีจะตาย range กว้าง chest ก็หนา เสียงหลบก็เพราะ instinct การร้องก็ดี
But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry.
เขารู้สึกว่าการที่ผมมาเลือกแรปมันทำให้แบบเป็นประตูกั้น ไม่ให้แบบ ผมพัฒนาการร้องต่อไปได้ เขาก็เลยรู้สึกเสียดาย แต่ว่ามันก็เป็น สิ่งที่ผมเลือกแล้ว เพราะว่าผมชอบอะผมชอบการแรปผมมั่นใจในตัวเองนะ ผมรู้ว่าผมทำได้
ก็ให้รู้กันไปเลยว่า you are the rapper so prove it แค่นั้นเองสำหรับเรา เออ แค่นั้นเอง
เขาเลยให้มาเจอกับผมที่ vocal ไม่ได้ <laughs> อ๋อไม่ใช่ที่เป็น main rap
รู้สึกแบบมีไฟดีว่าแบบการที่พี่เขาพูดมาอย่างนี้แล้ว แปลว่าเขาให้โอกาสผมมาที่จะ prove ให้ทุกคนเห็นว่าแบบ เออ ผมอะเหมาะสมกับ position นี้ ที่สุดหวั่นๆนิดนึง แต่ว่า ผมก็ไม่ยอมอยู่แล้ว จังก็เป็นคนที่มี spirit rapper ในตัวที่ชัดมาก ๆ ทั้ง rhyme ทั้ง flow เขาแบบเจ๋งอะ
ถามว่าเศร้าไหมก็บอกว่าเศร้าดิเพราะจากทุกอย่างมันเฟดความรักของเราก็คงไม่เน่าดิ
พี่อลันก็เป็นคนที่เก่งมากๆแบบ
Stay high like I'm supposed to do.
เป็นคนที่ดู all rounder สามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่มีความ passion สุดๆ แล้วเขาก็เป็น leader ที่ดีด้วย
โอเค ถ้างั้นพร้อมที่จะไปฟังเพลงโจทย์ยัง
พร้อมครับ
เพลงโจทย์ของคู่ battle จังอลัน ได้แก่
เพลงอะไรอะ
อ๋อ
ผมไม่เคยฟัง
พี่ทีเจ
แต่
พี่ทีเจ
พี่พี่บอยทีเจแต่ผมไม่เคยฟังเพลงนี้คือเพลงอะไร
ผมก็ไม่เคยฟังแต่รู้ว่าพี่
ใช่
พี่ทีเจ
ผมว่าเพลงนี้มันส่งพี่อลันมากกว่ายังไงไม่รู้เลย ผมแค่รู้สึกอย่างนั้น ด้วยดนตรีด้วยอะไรผมก็ไม่รู้ว่าเวอร์ชันที่ออกมาจริงๆมันจะเป็นยังไง แต่คิดว่าถ้าเป็นในเวอร์ชันตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าพี่อลันได้เปรียบมากกว่า ผมไม่ไม่ค่อยถนัดแรปกับเพลงอย่างนี้เลย
กอดได้ไหมของพี่โยบอยทีเจ เพลงนี้มันมีมันมี story ของมันที่พี่รู้สึกว่า พอเป็นจังกับอลันมันจะทำให้พวกน้องดูหล่อ ใช่
ครับ
คือมันเป็นเพลงอกหักนะ แต่มันเพลงมันจะมี feeling ของความแบบหล่อๆอบอุ่นอบอุ่น แล้วก็มันอาจจะมีแรปอยู่แต่ว่าแต่ถ้าน้องเติมไปปุ๊บ มันอาจจะทำให้เพลงนี้มันมีรสชาติใหม่
อ๋อ
ถ้าน้องไปทำความเข้าใจเพลงดีๆ พี่คิดว่าน้องจะมีมุมมองในการแต่งแรปของตัวเองได้
ครับที่เขาเลือกเพลงนี้มา เพราะว่ามันไม่ได้มีท่อนแรปที่ดูเป็นแรปขนาดนั้น การที่พวกเราเอาไปทำมันเป็นแบบเพลงแรปเลย มันจะได้ดูมีความแตกต่างจาก original ผมก็แบบ ก็ดูมีเหตุผลดี แล้วก็ตื่นเต้นที่จะแบบลองเอาเพลงนี้มาแต่งเป็นแรปที่เป็น story ของผมเอง
ผมคิดว่าพี่อลันได้เปรียบกว่า เพราะว่าพี่อลันเขาแต่งแรปมาเยอะกว่าผม ผมแบบแต่งแรปมาน้อย ส่วนใหญ่มันมาจากงมงมๆแล้วฟลุกๆได้แบบไม่ได้แต่งให้แต่งก็คือแต่งไม่เก่งอย่างนั้นนะครับ
เป็นเกียรติมากครูที่จะมาใหม่ให้กับเด็กๆ เดี๋ยวอัตตาจะมาสอนเด็ก
โอ้ก็ยังอึ้งอยู่ดีว่ามันจะเวอร์ไปไหม ตอนแรกก็คิดแบบอ่ะครูอาจจะเป็นครูแรปโดยเฉพาะอะไรอย่างนั้นอ้าวพี่อัตตาเฉยเลยผมก็ฮะเลยเลยเหรอครับ
พอเราแบ่งอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดเลยว่า ไอเนื้อหาที่เราบอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่เดินไปเนี่ยแหละ เนื้อหามันจะเดินด้วยบาร์ที่ สอง กับ สี่นี่แหละครับ
ผมอยากใส่ภาษาอังกฤษเข้าไป ผมชอบแต่งแรปเป็นภาษาอังกฤษ
ปรากฏแต่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งคู่เลย
Yeah, stuck in this frozen memories, but it ain't like a browser history. My necessity to keep me alive, no way to delete this precious archive.
Go back, I miss near sis, come closer. She tell me yes to feel like stalker. Oh, Batman with the Joker. Listen up and say to reggae when it on her.
เอาจริงๆเป็นห่วงเรื่องสื่อสารมากกว่านะตอนเนี้ยว่าแรปของพวกเราอ่ะคนดูทางบ้านต้องรู้เรื่องนะ
ใช่
ส่วนหนึ่งอ่ะ
ถ้าฟังไม่ทันก็ไอ้ที่แต่งมาก็จบ
แบบพวกฮิปฮอปมันต้องตัดสินกันที่เนื้อประมาณหนึ่งเหมือนกัน เราอาจจะต้องช่วยทำให้มีความสื่อสารมากขึ้น
ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาษาไทยมันก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจเราง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวช่วยนั้นก็ได้ เราก็ต้องไปเสริมอารมณ์เสริมความรู้สึกให้มันมากยิ่งขึ้นนึกออกไหมเออ
groove เนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมาก เพราะว่าภาษาไทยแม่งไม่มี groove เว้ย เรื่องสำคัญคือถ้าถ้าเราเรียนอินเตอร์มาแม่งแม่งจะชัดมาก เพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า stress syllable
ครับ
แม่งเท่ากันหมดเว้ย แต่แบบ English has syllable ตาดะตะตาดะดะนะ มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะภาษามันไม่ได้เอื้อให้เกิดสิ่งนั้นนะครับ
ผมไปอ่านกรนิราศภูเขาทองของสุนทรภู่มาด้วย แล้วก็ไปอ่านเว็บวรรณคดีอะไร เพลงจีนแปลไทยทั้งหลายที่แบบมันจะมีคำสวยๆ ผมอยากให้คำมันเป็น feel คำสวยๆ แล้วมันจะแบบอาจจะเป็นข้อดีที่ผมได้ได้เปรียบกับพี่อลันเพราะพี่อลันถนัดภาษาอังกฤษอย่างนั้นนะครับ
ถึงที่เธอบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปความจริงความฝันผมคงไม่อาจทำอ้อมกอดของเธอที่มันดีต่อใจจะคิดถึงยังไงผมก็ไม่หลาบจำ
ช่วงแรกๆก็แบบหมกมุ่นกับการหาคำที่มันแบบอาจจะแบบฟังดูยากแต่มันดูสวยมากๆมึนๆอยู่นิดนึง เพราะว่าแบบบางทีมันก็แบบหาไม่เจอหรือว่าบางทีคำที่หามาก็แบบผมเองก็ไม่เข้าใจ
ตอบที่เธอไม่เคยพูดไม่เคยบอกเผื่อได้กอดกันแล้วจะนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆแล้วกลับมารักกัน อยากหยุดเวลา in your arms เหมือนโลกดวงจันทร์ไปตลอดกาล
ทุกคืนผมก็แบบนอนแบบตีสามทุกคืนเลยเมื่อผมก็เพิ่งเขียนเสร็จตอนตีห้าเมื่อเช้านี้ แล้วผมก็ตื่นมาเก้าโมงผมมาซ้อมต่อจนก็ยังจำเนื้อไม่ได้
ของผมก็หลังจาก director ครั้งนั้นก็โละเยอะเหมือนกันครับ ไม่ต่างกันกลัวกลัวเขาเหมือนกัน รู้สึกว่าพี่อลันเริ่มมีพลังงานบางอย่างละ
อีกอย่างที่อยากจะใส่เข้าไปในเพลง จะเป็นการแต่ง flow แบบเป็น chopper ที่จะรัว สามสิบสอง คำใน หนึ่ง บาร์เข้าไปดู
Take a look back ตั้งแต่ตอนมสองมสี่ที่ได้ยอมขอแล้วขออีกไม่มีเส้นขีด เพราะหัวใจมันรักสุดขีด
ไรคำพูดคำลายแค่เธอย้อนจำที่จะบอกว่ารักฉันแค่พูดไม่เคยทำคงเป็นฉันที่โง่และคงไม่รู้เท่าทัน แล้ววันวันสุดใจเจ้ากรรมยอมเหนื่อยเพราะฉันมันรัก แล้วก็ยอมเจ็บไปกับบาดทะยัก
I love you to the bone, time to the lock box. I'm Davy Jones, my Calypso. If this is show inside my chest is a rotten tomato. ฝันที่เคยหวังถูกฝังตอนที่ชีวิตเธอเปลี่ยนผัน Yeah หวังที่เคยผ่านชีวิตไร้เงาไร้สีสันสุดท้ายเผลอได้กอดกันแล้วจะนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆแล้วกลับมารักกัน อย่าหยุดเวลา forever.
ความลุ่มความหลงความมัวความเมาความเศร้าและความสุขความทุกข์ในใจปล่อยวางความรักครั้งนี้หมุนเวียนชาติภพแล้วค่อยมาคบกันใหม่นะ
พี่ฟังอลันไม่รู้เรื่องเลยว่ะ แต่พี่ฟังจังรู้เรื่อง ปัญหาใหญ่เลยนะอลันนะ
เรื่องที่พูดมันยากอ่ะ
อืม
มันคิดตามไม่ทันว่าเล่าอะไรอ่ะ คือเหมือนเขาคิดอะไรที่มันดูแบบเออแปลกดีได้อ่ะเขาก็อยากใส่ทุกอย่างเข้ามา
ไม่อลันยังจำเนื้อไม่ได้เลยนี่ใช่ไหมอันเนี้ยมันมันคอมเมนต์ยากเหมือนกันนะ
คือผม over design แล้วแบบมันมันมีหลายเรื่องมาก ๆ ในแบบสี่บาร์หรือในแปดบาร์มันแบบมันเต็มไปหมดเลยครับ
คือ rhyme ของอลันแม่งยากไปหมด แล้วว่ามันยากแล้วมันไม่ยังไม่ได้ลงตัวด้วยนะ มันมาแบบครีเอทีฟ <laughs> ทุกบาร์ทุกวรรคเลยแล้วมันก็แบบเราว่าการเล่าเรื่องที่ดีบางทีมันไม่ต้องยากอะ
มันไม่รู้จะโยงกันไปยังไงในทั้งหมดที่เล่า
อย่างจังถ้าเราสังเกตจังอะใช้ใช้ flow ที่แบบปกติแหละ แต่มันก็เร็วนะ แต่ว่าเรื่องมันดีว่ะ มันมันแบบแล้วมี flip ด้วยนะแบบแบบเออแบบเจ๋งอะ
ทุกๆ ครั้งที่เรามี test จังก็จะแบบไม่ใช่แค่พวกพี่ๆ director ที่จะชมเขาว่าแบบเฮ้ยดีอ่ะเดือดสนุกมัน แล้วก็แบบเป็นแรปมากๆ พี่คนอื่นที่ชมด้วยเช่นแบบพี่เบื้องหลัง พี่ตากล้อง พี่ sound en หรือแบบทุกๆคนที่อยู่ในห้อง มันก็ก็กดดันขึ้นไปอีก
ของอลันอาจจะแบบว่าลองลดทอนส่วนที่มันยากหน่อยไหม
พี่ว่าเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาจำไม่ได้
อืม
มันเหมือนกับว่าเวลาเราฟังเพลงที่มันแบบว่าเมโลดี้มันแปลกเกินอ่ะ มันก็จะจำยาก หรือว่าเนื้อมันไม่ไปกับเมโลดี้มันก็จะจำยากกว่าปกติอะตอนเนี้ยแรปของอลันมันมีความเป็นอย่างนั้นอยู่ มันเลยทำให้อลันต้องใช้สมองในการจำแบบโคตรจะเยอะ แต่ถามว่าที่พี่ชอบอะคือเหมือนอลันแรปได้ชัดเสียงพุ่งแข็งแรง แล้วก็เสียงที่ใช้อะมันดูแบบมันเท่ดีอะไรเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แรปผมมันแบบคู่ควรที่จะได้อยู่กับจัง ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ผมแบบใช้เวลา ทำ draft นี้มาแบบ มานานมากๆไม่ใช่แค่ว่าเขียนแรปสู้จังไม่ได้เลยแบบเขียนแรปยังไม่ สมกับคำว่า main rap เลย สามวันที่ผ่านมาผมคิดมาตลอดเลยว่าแบบ นี่ผมเลือกถูกแล้วหรอผม ผมเลือกแรป เป็นสิ่งที่ผมถนัดเพราะมันเป็นสิ่งที่ผมชอบ แต่ผมก็นั่งคิดอยู่ตลอดเลยว่าแบบ การที่ผมเลือกสิ่งที่ผมชอบมันจะเป็นสิ่งที่ฆ่าผมหรือเปล่าในรายการมันจะเป็นสิ่งที่แบบ ทำให้ผมตกรอบหรือเปล่า
เอาละ เอาละมันเริ่มแล้ว